ในการฉลองครบรอบนี้นะคะซึ่งต้องขอเสียงปรบมือให้กับน้องเมแกนแม็กเจอเนอร์เดอะวินเนอร์เน็กซ์ยูนิเวร์สอ23ด้วยนะคะซึ่งตุ๊กตาที่น้องถือเนี่ยคือเป็นตุ๊กตาตัวแรกเลยนะคะของโลกนี้ค่ะนี่คือเห็นกันแบบเต็มๆตาเลยนะคะน่ารักมากๆเลย mm hmm. อ่ะแล้วก็ต้องขอเสียงปรบ